เอสเตเวาวิลเลียน ดาวรุ่งบราซิลเปิดใจ ทำไมเลือกเชลซี
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ฟุตบอล
เรื่องราวที่น่าสนใจของเอสเตเวาวิลเลียน ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากบราซิล ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเชลซีอย่างเป็นทางการในซัมเมอร์นี้ ค่าตัวของเอสเตเวาสูงถึง สามสิบสี่ ล้านยูโร บวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก ยี่สิบสาม ล้านยูโร แสดงให้เห็นความเชื่อมั่นของเชลซีต่อศักยภาพของเขา เอสเตเวาสามารถเลือกสโมสรใดก็ได้ที่เขาต้องการ โดยยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอล เรอัลมาดริด และบาร์เซโลนาต่างก็ให้ความสนใจในตัวเขา แต่ทำไมเขาถึงเลือกเชลซี ในการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ของเชลซี เอสเตเวาได้เปิดใจว่าแผนงานของพวกเขาโครงสร้างและสโมสร ทุกอย่างคือเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ส่วนใหญ่แผนงานและโครงสร้างที่สโมสรมีคือสิ่งที่ทำให้ผมและครอบครัวสนใจ และผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ ดาวรุ่งชาวบราซิลกล่าว เอสเตเวายังยกย่องเอเดนอาซาว่าเป็นนักเตะที่เขาชื่นชอบ และหวังที่จะเดินตามรอยนักเตะบราซิลคนอื่นๆ ที่ประสบความสำเร็จกับสิงห์บลู เช่น ดิโอโกซิลวา ลามิเลส ออสการ์ เป้าหมายของเอสเตเวากับเชลซีนั้นยิ่งใหญ่มาก เขาต้องการคว้าแชมป์ทุกรายการที่เป็นไปได้กับเชลซี